เรียบร้อยจ้าพี่น้อง ก็ได้เวลาเปลี่ยนผ้าเต็นท์ใหม่กันแล้วเนาะจ้า เห็นในรีวิวก็มีแต่คนว่าดีว่าดี เฮาก็บ่รอช้าค่ะ สั่งมาปุ๊บ ไม่เกิน 3 วันเฮาก็ได้รับของเลยจ้า พอได้รับของปุ๊บ เฮาก็จวดจาดฟาดบึ้มกันเลยจ้า ประกอบกันเลย ผ้าใบนี่ใช้กับโครงเต็นท์เก่าได้เด้อจ้าเด้อ ผ้าเต็นท์นี่คลุมง่ายกางง่ายจ้า บ่ต้องง้อคนข้างๆ ผู้เดียวก็กางได้จ้า ขนาดน้องหมาสองโตก็ยังตื่นเต้นนำ เบิ่งในเปียงบ่ยอมถอยห่างจากเจ้าของเพิ่นไปไสเลยจ้า ผ้าใบเพิ่นก็ค่อนข้างมีน้ำหนักจ้า เวลาลมมาก็บ่เฮ็ดให้ปลิวตามลมได้ง่ายๆ เนาะจ้า ความหนาของผ้านี่ก็หนาถึง .35 มิลกันเลยจ้า การตัดเย็บเพิ่นก็ประณีตด้วยเครื่องจักรอุตสาหกรรมจ้า เฮ็ดให้น้ำบ่รั่วบ่ซึมได้ง่ายๆ สามารถกันน้ำได้ทั้งสองด้านเนาะจ้า ด้านในก็เป็นผ้าแบบทึบ เลยสามารถลดอุณหภูมิภายในเต็นท์ได้นำจ้า ผู้ใดกำลังมองหาผ้าเต็นท์ผืนใหม่ ลองกดสั่งมาใช้ รับรองไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ